ความฝันอยู่ถ้าจำหมด เอ่อ รถ สาม ปีเนาะ โอ้ย มันใช้เวลานานมาก สาม ปีเนี่ย <chuckles> ถ้าจะทำธุรกิจอะไรเพิ่มมันก็น่าจะทำไม่ไหวอะ อืม ต้องผ่อนรถไปแบบนี้ประทังชีวิตไปก่อน เอ่อ ถ้าเป็น เขาว่าจะเก็บตังค์ไว้สักก้อนหนึ่งเอาไว้สร้างบ้านให้พ่อกับแม่อยู่ เพราะว่าบ้านอันนี้มันจะพังแล้ว <chuckles> เออ จามก็คิดเนี่ยว่าจะสร้างบ้านสัก สัก สองแสน สามแสน สามแสน ก็พอละทำเองเนาะ อืม ไม่ต้องทำแบบหรูหราใหญ่โตทำแบบว่าให้มันดีกว่าหลังเดิมแล้วก็พออยู่ได้ให้มันแบบสะอาดขึ้น เพราะว่าอันอันบ้านหลังเก่านี่ทำตั้งแต่ เกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะบ้านหลังของจามเนี่ยนะคะ มันทำมานานแล้วก็ทำตั้งแต่พ่อกับแม่ อืม ตอนนั้นก็ทำสวนหอมนะ ก็ได้ตังค์ไม่เยอะได้มา สามหมื่น แล้วก็เอามาทำบ้านเนี่ย เมื่อก่อนตังค์ สามหมื่น นี่ก็คือแบบว่า โอ้โห แพงมากนะคะ ซื้อของซื้ออะไรได้เยอะมากๆ ทำบ้านได้เป็นหลังอะ <chuckles> เอ่อ อยู่ไทยดีแล้วน้องสาว ใช่ค่ะพี่ เนี่ยจามก็ไม่ไม่ใช่ว่าอยากไปนะ แต่ว่าบางทีเนาะเราก็แบบ อืม ถ้าเรา มันมันก็ไม่มีงานอะไรอะ <chuckles> แต่ญาติก็อยู่ที่พม่านะคะ อยู่หลายคนอยู่ แต่เขาก็ส่วนมากจะเย็บผ้า เย็บเสื้อผ้า ทำนา อืม เรากลับไปเราก็ไม่มีที่ดินแล้วใช่ไหมคะ มันเหมือนที่ไทยเนาะ ขณะที่ไทยเราก็ไม่ได้มีที่ดินจะปลูกจะอะไรแบบเนี้ย ก็ต้องเช่า แต่ว่าก็ อืม จามก็ไม่ได้ทำมานานแล้ว ทำข้าวทำนาทำอะไรแบบเนี้ยไม่ได้ทำนานแล้ว เคยทำสองปีแล้วมันเจ๊งก็เลย มันเกษตรนี่มันน่าจะไม่ไม่ไม่ใช่ทางของเราก็เลยต้องแบบหาขายของหาขับรถอะไรที่มันง่ายๆแบบนี้นะคะ เออ งานเกษตรนี่ไม่ไหวจริงๆ <coughs> สวัสดีพี่วาลีนะคะ จากพี่แนวนะคะ พี่บ่าวเอสวัสดีครับนะคะ จากพี่แนวนะคะ สวัสดีพี่วาลีนะคะ จากพี่แนวเนาะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ สองดวงตาหกดวงใจนะ อ่า นี่มันขึ้นสองดวงตาห้าดวงใจ ขอบคุณนะคะ ก็ ยี่สิบสาม นาทีแล้วอดทนอยู่ด้วยกันอีกนิดนึงนะคะ อืม จามเข้าไปดูที่บ้านของพี่ใหม่เนาะ เขาบอกว่าถ้าอะไรนะ มันอาจจะปิดกั้นการมองเห็นนะคะ จามก็อาจจะโดนแล้วนะเนี่ย <chuckles> อาจจะโดนแล้วหรือเปล่า เพราะว่าจามลงช็อตน้อยมากเลยนะ ในช่วงของอันนี้นะคะ ลงน้อยจริงๆนะ หรือว่าอาจจามอาจจะไม่ค่อยได้เว้นหรือเปล่านะ <chuckles> อ่ะ เดี๋ยวจดพี่ เอ่อ บ่าวเอ้นะคะ พี่บ่าวเอ้ ขอบคุณนะคะ เข้ามานี้ที่มาให้กำลังใจนะคะพี่ อืม อันนี้พี่แนว พี่แนวนี่จามไปแล้วนะ พี่บ่าวเอ้ เติมหลังคาให้พี่บ่าวแอ้หนึ่งคัน โอ้ยพี่บ่าวแอ้นี่ทำคลิปแบบ ไปทางเดียวกันหมดอะ เหมือนพี่นั่นนะโอ้ยแต่ขึ้นเยอะมากเลยเหมือนเมฆโกศลนะโอ้เขาทำคลิปไปแนวทางเดียวกันแบบเนี้ยอันนั้นมาก เอฟ ซี พี่ชายอำนาจสวัสดีจ้าน้องจามขอบคุณค่ะพี่ชายอำนาจโอ้ยยังไม่นอนนะคะพี่ <laughs> จามก็เนี่ยอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะพี่อีกสักหกนาทีสุดท้ายแล้วค่ะพี่ก็จะลงไลฟ์แล้วมาวันละสามสิบนาทีก็พอแล้วนะมันเหนื่อยมากพี่ <laughs> เออวันนี้ก็มาขึ้นไลฟ์ดึกมากบางทีจามก็มาขึ้นไลฟ์เช้าแบบเนี้ยเวลาจามสเปะสปะแล้วก็มันมันไม่ตรงกันเนาะก็เลยทำให้แบบบางทีแม่ๆหรือว่าพี่ๆก็อาจจะไม่รู้แต่ถ้าจามทันช่วงไหนก็จะรีบขึ้นก่อนนะบางทีจามก็ขึ้นไลฟ์ห้าโมงเย็นหกโมงเย็นแบบเนี้ยบางทีก็เนี่ยมาขึ้นไลฟ์ดึกๆ <laughs> พี่ชัยอำนาจทานข้าวกับอะไรคะพี่โอ้ยขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาให้กำลังใจค่ะพี่ เอฟ ซี ชัยอำนาจสวัสดีครับนะคะจากพี่แนวนะคะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่มาให้กำลังใจก็พักผ่อนกันด้วยนะคะในค่ำวันนี้เนาะเดี๋ยวสักอีกสักห้านาทีนะคะจามก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะก็นอนหลับพักผ่อนด้วยหรือว่าอาจจะไปเว้นต่อก็ได้นะคะอ๋อแต่ว่าตอนนี้จามก็อาจจะไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวก็จะนอนหลับแล้วนะคะอืมอีกพรุ่งนี้สักวันหนึ่งนะคะพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันแล้วก็เอ่อพรุ่งนี้ก็ อืมเลิกครึ่งวันอีกโรงเรียนหนึ่งก็ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่าก็เข้าพรรษาละงดเหล้าเข้าพรรษา <laughs> แต่จำไม่งดนะจำก็ถ้าจำแบบอยากกินจำก็กินอะจำไม่ไม่งดนะเพราะเราไม่ได้กินเกินแบบเนี้ยเนาะเออพี่ชายอำนาจเดี๋ยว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 จะอาจจะน้อยใจอีกนะเนี่ยอ๋อเดี๋ยวก่อน โอเค <chuckles>